มีป้ามีป้าตึงๆอ่ะมีป้า
เมื่อคลิปโป้
โคตรได้คลิปสวยเลยกระจอกอีเหี้ยโนว่าบ้านพ่อมึงอ่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดี
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำ